สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Xzilla Gamer นะครับ วันนี้นะครับพาเพื่อนๆมาลองเกมมือถือเปิดใหม่ในสโตร์ไทยนะ เป็นเกมแนว Idle RPG นะครับ กับเกม Girls Knights:SQUAD นะครับ ก็จะเป็นเกมมือถือ Idle แนวตั้งนะครับ ตัวเกมมีภาษาไทยด้วยนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่านะครับ อ่ามีดาวน์โหลดเพิ่มเติมนิดนึงนะ โอเค ดาวน์โหลดเรียบร้อย ไปลุยกันเลยนะครับ อ่าตัวเกมนะครับ จะเป็นภาพแบบบิตพิกเซลนะ ก็จะมีภาษาไทยด้วยนะครับ นี่ เนื้อเรื่องเป็นภาษาไทย สามารถ skip เนื้อเรื่องได้นะครับ หลักๆก็จะเป็นการต่อสู้แบบ idle นะครับ แตกการ์ด summon ตัวน้องๆออกมา ไอชา ลุยเลย อ่าลักษณะนะครับ ตัวละครจะสู้อัตโนมัตินะ เรากด skill ได้นะครับ นี่ เอ็ม พี เต็มแล้ว มีเสียงพากย์ภาษาญี่ปุ่นด้วยนะ ชนะเรียบร้อยนะครับ โอเค ตรงนี้จะเป็น tutorial นะ ข้ามได้นะครับ โอ้ แต่ว่ามันจะเป็นบทฝึกสอนนะ โอ้ มีเนื้อเรื่องด้วย โอ้ ดูทีมดิ กี่ตัวเนี่ย ห้าตัวเลยเหรอ เลเวลพันโอ้เจอกับเหล่าจอมมาร มีมังกรด้วย โห skill อ่า ตรงนี้มันจะ auto ให้เรานะครับ โอ้โห ปงปังปงปังกันน่าดู เพื่อนตายหมดแล้ว โอ้ย โดนทุบ <laughs> สู้ไม่ไหวเหล่าสาวน้อยของเรา เดี้ยงหมด ไอ้สามปีศาจนี่อย่างโหด โห อาณาจักรล่มสลายเลย อย่างนี้ต้องไปฝึกวิชามากอบกู้อาณาจักรกันต่อ โอ้ มีเห็ดโผล่มาเต็มเลย มีตัวใหม่มาช่วยด้วยอ่ะเฮ้ย ของ drop เต็มเลยอ่ะ เก็บได้มา <laughs> ตัวอักษรภาษาไทยมันเล็กไปนิดนึงนะ อ่านยากนะครับ แต่ก็พออ่านได้อยู่ อ่ะ ท้าทายด่านนะครับ มาถึง chapter แล้ว chapter หลัก โอ้เพลงนี้อย่างเล้า <laughs> เพลงนี้อย่างมัน โอ้ยตัวที่มาช่วยเลเวลสามร้อยอ่ะฮานะเหรอฮานะจัง โอ้ยยังโหดเลยว่ะถ้าไม่ตายที่ฮานะ อ้าวนี่มันเพื่อนเรานี่หว่า <laughs> เราต้องมาช่วยเขาไม่ใช่ตีเขาได้เอลลี่มานะ
しますよ。
เอลลี่ตัว เอส อาร์ นะครับตัวนักธนู ใส่ชื่อของเรานะครับ ยืนยันไป ลุยต่อนะครับ
よし、勝った。
อ่ะตัวนี้จะเป็นสุ่มกาชานะ สุ่มมาแล้วหนึ่งตัวได้ใคร ทวินเทล
私はアデーラ・アルト
ได้อเดล่ามานะ
王国。
นึกว่าทวินเทลเป็นโจมตีกายภาพนะครับ สายดาบสายโจมสายโจม เอส เอส อาร์ ด้วย ลุยกันต่อนะครับ หัวเพลงนี้อย่างมันจริง <laughs> โอเคเดี๋ยวมาอัพเลเวลให้อเดล่าก่อนนะ ระบบการเล่นอัพเลเวลนะครับก็ใช้เหรียญนะ แล้วก็มีระบบสวมใส่อุปกรณ์ด้วยนะครับ อ่ะพร้อมแล้ว ลุยด่านต่ออันนี้จะเป็นหน้าจัดทีมนะ วางตำแหน่งอัตโนมัตินะครับโหลงได้ตั้งหกตัวเนี่ย โหมากันเป็นแก๊งเลย <laughs> แต่ศัตรูเยอะพอกันนะ อ่ะเราวางตัวละครได้ทั้งหมดหกตัวนะครับอเดล่าเกตจะเต็มแล้ว โอ้ใช้เองอัตโนมัติด้วยดีเลย ข้างบนมันเหมือนมีเวลาบอกด้วยนะ
よし、勝った。
น่าจะเกี่ยวกับเรื่องคะแนนที่ได้ของรางวัลที่ได้อย่างนี้ป่ะ โอ้ยของดอกมาเพียบ เก็บดี โอ้ยแย่แล้ว ศัตรูเต็มเลย
そこだ。
อ๋อนี่มันจะเป็นหน้าเก็บไอ้นี่ฟาร์มแบบ idle โอ้ปลดล็อกคอนเทนต์มาเพียบนะครับ นี่ไง เก็บแบบ idle นะ
そこだ。
รับรางวัลเรียบร้อยนะครับ บาปปีศาจสามตัวเรียบร้อย
おうーん。
Level up แล้ว โอ้ มีแบบเติบโตเลยนะ แพ็คเติบโตใช่ไหม
そこだ。
จัดการปีศาจสี่ตัว อันนี้มันเป็นหน้า idle นะ เราสามารถรับ quest ตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าจะกดท้าทายเวทีเพื่อลุยต่อก็ได้นะครับ แต่เดี๋ยวพยายามเคลียร์ quest ตามนี้ก่อนดีกว่า เพราะว่ามันได้ อี พี นะ
ええ。
level up ไอชาเป็นห้าสิบนะครับ โอเค เดี๋ยวไปลุยด่านก่อนดี นี่จัดทีมลงไป ลุยครับ โอ้ เจอพี่หมี นี่ไงมีระบบ auto ให้นะครับ เลเวลแปดสิบหกเลยเหรอ เราจะสู้ไหวเหรอ speed คูณสองได้นะ โอ้ยโดนกระแทก โอ้ยแย่แล้วล่วงล่วง เฮ้ยมันโหดนะ สงสัยจะเอาไม่ลงนะ เราต้องไป up level มาก่อนนะครับ โอเคเข้าใจแล้ว ยังสู้ไม่ไหว ไอ้ด่านท้าทายนี่ไม่ง่ายนะ ตอนแรกเห็น stage หนึ่งขีดสี่กลายเป็นว่ามันเหนียวนะครับ คงต้องทำตาม quest อย่างที่บอกนะ up level กันก่อน พายเพ
の超過です。
กลับมาที่หน้านี้กันก่อน up level ตัวไอชาให้เป็นห้าสิบนะครับ โอเคกดไป สามสองแล้ว สี่สอง ห้าสิบสอง เรียบร้อยนะครับ นั่นแหละมันต้องตาม quest อเดล่าห้าสิบนะ อ่า ทีนี้น่าจะ น่าจะชนไอ้นี่มันไหวแล้ว ไอ้หมีเมื่อกี้ รอ quest ปลดมาก่อน เอ้ย เขาบอกให้ไปสุ่มกาชา นะ สิบครั้งนะครับ โอเค เรามีไอ้นี่พอดีเลย ตั๋วฟรีใช่ป่ะ เอ้ย มีสีทอง สีทอง สีทอง ออกกด skip เลยก็ได้ใช่ไหม skip ไปเลย นี่ไงสีทองตัวหนึ่ง
私はいい役目だから
อันนี้ลีลิส เอส อาร์
怖がる必要ない。
ระดับ R
逃げても隠れても
มิลล่าเอสอาร์
私は見つかります。
ตัวปืน ตัวปืน โอไอชาซ้ำอ่ะ <laughs> ได้ตัวซ้ำนะครับ ก็มันต้องเอามาอัพดาวใช่ไหม นี่ไง เอามาอัพดาวเพิ่มได้นะครับ ยืนยัน
そこだ。
มารับรางวัล Idle ต่อนะ
くらえ。
โอ้สุ่มอีกสิบครั้งนะครับเอ้ยมันสุ่มได้เยอะดี <laughs> ตั๋วมันเยอะดี ได้รางวัลตั๋วมาเรื่อยๆเลย สีทองไหม โอ้รอบนี้ไม่ทองนะ สคิปไปเลย เมื่อไม่ได้ทองนะ Level up Knight เป็นเลเวลสิบนะครับ อยากไปสู้ไอ้หมีเมื่อกี้ละ เฮ้ยนี่ไง ได้เวลาสู้หมีแล้ว เอาใหม่เอาใหม่นี่ทีมใหม่ พร้อม ตัวละครมันตะมุตะมิดี นี่ไง ไอชาเลเวลห้าสิบ บอสตีไม่เข้าเลย เรียบร้อยนะครับ ง่ายๆ ก็คือต้องไปอัพเลเวลทำ quest ไปเรื่อยๆนะ เอาละครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะ เดี๋ยวขอจบไปเท่านี้ละกัน พามาลองเล่นเกม Girls Knights:SQUAD ไว้เท่านี้นะครับ หากใครที่อยากเล่นนะ สามารถดาวน์โหลดได้ใน Play Store ไทยเลยนะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ใน Description นะครับ โอเค วันนี้ไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ